ส่วนเซอร์ไพรส์ที่สองนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจของอาวันแม่ด้วยค่ะ เราก็จะพาแม่ไปตรวจสุขภาพกันเลยค่ะ ตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ แม่เป็นคนแรกของโรงพยาบาลเลยค่ะ หลังจากที่เราพาตรวจสุขภาพเสร็จแล้วก็จะพาแม่ไปทานอาหารกันค่ะ ก็อยู่ที่เรือนลำพูค่ะ ที่จันทบุรี อันนี้ก็คือเป็นอาหารทะเลที่อร่อยสดสะอาดแล้วมี
เตรียมอะไร
ถ้าใครไปจะต้องติดใจแน่เลยค่ะ ดูได้จากอาหารที่เราสั่งมา ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา ทุกคนคือแบบว่ากินอย่างมีความสุขมากๆค่ะ อาหารทั้งสดทั้งสะอาด แล้วก็บริการทุกอย่างเป็นกันเองค่ะ เหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเลยค่ะ ดูได้จากสีหน้าของจอนเลยค่ะ พอกินเสร็จกันแล้ว เราก็จะกลับไปที่โรงแรมค่ะ เราจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้แม่กันค่ะ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์ที่จอนจัดมาค่ะ
โอเคโอเคลูกอืม
Now look at your gift.
อืม
ไหว้แม่
The expensive one.
เจ๊เขียด
โอ้
เจ๊เขียดตรงนี้
วันแม่ให้อะไรแม่
One man kid.
ไหว้แม่ เครียด
Happy Mother's Day.
เออเออเออ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพ
I don't know how to say it.
สุขภาพ
สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง
รักแม่
ทีแรกแม่จะไม่ยอมไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลค่ะ แต่เรามีเงื่อนไขและสัญญากันว่า ถ้าแม่ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล เราก็จะมีของขวัญเป็นทองให้แม่ที่แม่อยากได้ค่ะ นี่ก็คือจอนกำลังเอาออกมาเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทองที่เราไปซื้อมาจากไทย เพราะว่าเป็นค่าจ้างให้แม่ไปตรวจสุขภาพค่ะ ไม่งั้นไม่ยอมค่ะ ยังไงก็ไม่ยอมไป อ่า ส่วนอย่างอื่นเราก็เป็นของขวัญที่จอนอ่านำมาฝากแม่ก็คือเป็นอ่ามือถือเครื่องใหม่ค่ะ หนึ่งเครื่องของซัมซุงค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็มีน้ำหอม มีกระเป๋าเล็กน้อยๆมาฝากแม่กันค่ะ แล้วก็ไหว้แม่เสร็จก็กราบแม่กอดแม่กันอย่างนี้ค่ะ คือเราทำให้เขาเห็นอย่างนี้ทุกปี เขาก็ซึมซับวัฒนธรรมของไทยเราไปด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ